ทำไมโอนไป
สวัสดีครับผมช่างวาซาบินะครับเดี๋ยวนี้พามาเป็นหลอดนะครับฝา Wave110i ตัวนี้เป็นวาล์วเก่าใช้วาล์วเก่าทั้งคู่นะครับทั้งไอดีเสียเลย อันนี้ก็วาล์วค่อนข้างที่จะโยกหน่อยนะครับ ในคันนี้จะทำด้วยงบประหยัดนะครับต้องการแบบงบประหยัด หาวาล์วเทียบใส่ให้ก่อนที่มันดูดีกว่านี้นะครับ แต่ไม่น่ามีหรอกผมอะ ไอเสียโยกเยอะนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนแค่ไอเสียแล้วกันนะครับ เพราะว่างบประหยัดไม่อยากทำอะไรให้เยอะนะครับ ไอเสียก็ต้องไปบดเพิ่มนะครับ มา เดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยนะครับ มานะครับ ก็ที่หลอดออกกันเลยอันดับแรก นี่หลอดมาแล้วนะครับ เราต่อไปก็ใส่หลอดใหม่ ก็เหมือนเดิมครับใส่น้ำมัน นี่จะไปไวหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็ reamer นะครับ งานเปลี่ยนหลอดปาดบ่า ทำบ่า ก็ไม่รีบก็ทิ้งไว้นะครับรีบก็นั่งรอเอาได้เหมือนกันนะครับถ้าว่างนะ4.96 ยังไม่ได้ก็ขยับ 4.97 ส่วนมากจะเป็นเบอร์ 4.97 นะครับ รอยเสีย ที่ทำมาเป็น 4.967 ซะ ส่วนมากเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปปาดบ่ากันไป
ก็เลยคิดว่ามันติดขาดไปแล้ว
กลับมาถึงขั้นตอนการปาดบ่านะครับ <coughs> แยกแกนลงไปอันนี้รีบไป 4.97 ก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับก็ใช้ แกนปาด 4.97 ริมเบอร์ไหนก็ใช้แกนตัวนั้นเลยนะครับ หรือจะใช้เล็กกว่าก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เรา ปาด 15 องศาก่อน <coughs> ตั้งมีดก็เหมือนเดิมครับแค่สุดขอบเนื้อบ่า เราก็ล็อกได้เลย แล้วก็ลุย พอแล้วนะครับปาดแค่นี้ปาดนิดเดียว ต่อไปก็เป็นมุมล่างนะครับ60องศา ใช้เวอร์เนียนะครับวัดดูระยะกลางใบ โอเค ต่อไปก็เป็น45พอ วาล์วเก่านะครับไม่ต้องปาดใหญ่ปาดเล็กๆก็พอ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ปาดบ่านะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้ฝากเท่านี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมช่างอัฐ วาซาบิสวัสดีครับ